หลวงปู่วัดอินวิหาร ปกครองวัดระหว่างพศสองสี่หกศูนย์ถึงสองสี่เจ็ดหก อ่าระหว่างที่ท่านเป็นเจ้าอาวาสก็มีผู้ที่มาให้ท่านเนี่ยถอดถอนคุณไสยมากมาย จนทำให้ท่านเนี่ยต้องกลายเป็นศัตรูกับหมอผีที่มีอาชีพ ทางปล่อยของหรือว่าทำคุณไสย ดังมีผู้ทำการบันทึกเอาไว้ว่า ตอนนั้นข้าพเจ้ากำลังรดน้ำต้นไม้อยู่หน้ากุฏิของหลวงปู่ ส่วนหลวงปู่ขณะนั้นท่านก็กำลังออกกำลังกายอยู่ด้วยการอากวาดลานวัดด้วยไม้ไผ่ด้ามยาว ข้าพเจ้ามองเห็นท่านยกปลายไม้ขึ้น แล้วก็ตวัด เหมือนกับตีตอบโต้อะไรสักอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วข้าพเจ้าก็ได้ยินเสียงดังวีดขึ้น พร้อมกับเสียงเหมือนของหนักๆเนี่ยตกลงบนกุฏิของท่านอยู่ตรงกลางนอกชาน หลังจากนั้นหลวงปู่ ท่านก็ร้องตะโกนเรียกข้าพเจ้าด้วยเสียงอันดังว่า ทองดำ มึงขึ้นไปดูบนกุฏิก่อน ที่นอกชานมีอะไรตกอยู่หรือเปล่า แต่ถ้าเห็นมึงก็อย่าไปแตะต้องอะไร ไปเปิดประตูกุฏิเอาไว้ เดี๋ยวกูล้างเท้าเสร็จจะตามขึ้นไป เมื่อหลวงปู่กล่าวจบ ข้าพเจ้าก็ได้เดินไปดูและก็ต้องตกใจ เพราะสิ่งที่เห็นมันคือก้อนเนื้อวัวหรือเนื้อควายนี่แหละ เนื้อแดงยังสดๆอยู่เลย น้ำหนักน่าจะประมาณสิบกิโลกรัมได้ ข้าพเจ้าจึงไปเปิดประตู กุฏิเพื่อรอหลวงปู่ และเมื่อหลวงปู่ขึ้นมาถึง ก็เข้าไปในห้องพระ แล้วก็หยิบเอาขันน้ำมนต์จากหน้าที่บูชาพระของท่าน เอามาเสกแล้วก็รดลงไปที่ก้อนเนื้อนั้น พอก้อนเนื้อก้อนนั้นถูกน้ำมนต์ มันก็มีควันสีขาวๆลอยขึ้นมาเป็นกลุ่มใหญ่ ท่านจึงบอกกับข้าพเจ้าว่า ลาภปากของพวกมึงแล้ว กูล้างของร้ายออกไปหมดแล้ว มึงเอาไปล้างทำความสะอาด จะเอาไปทำอะไรกินก็แล้วแต่เพราะมันหมดพิษแล้ว มันจะมาเล่นงานกูให้ถึงตาย ดีที่กูเห็นว่าเป็นบาป แต่ถ้าหากกูส่งของพวกนี้คืนกับมันละก็ มันจะตายสถานเดียว นี่กูมาห่มเหลืองเสียแล้ว หากเป็นฆราวาสนะ มันจะต้องตายกันไปข้างหนึ่ง พอวันรุ่งขึ้นตอนเช้า ก็มีชายหน้าตาน่ากลัวสองคน นุ่งสลงใส่หมวก ในมือถือผลไม้หลายอย่างเข้ามาหาหลวงปู่ที่กุฏิ หลวงปู่กำลังนั่งฉัน คนทั้งสองก็เข้ามาถวายผลไม้ หลวงปู่รับไว้แล้วก็ถามว่า เอาผลไม้มาถวายพระ ศาสนาของคุณเขาไม่ห้ามหรือ หนึ่งในสองคนนั้นตอบว่า ไม่ห้ามขอรับ เพราะเป็นเรื่องของการเลื่อมใสส่วนบุคคล ไม่ใช่นับถือรูปเคารพจึงไม่ผิด กระผมมาขอขมา และขอขอบคุณที่ไม่ส่งของคืน เพราะถ้าส่งคืนกลับไปพวกผมคงไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้แน่ขอรับ หลังจากคนทั้งสองกลับไปแล้ว หลวงปู่ก็เอาน้ำมนต์มาประพรมผลไม้ที่คนทั้งสองเนี่ยนำมาถวายท่าน ก็ผลปรากฏว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ท่านจึงนำมาฉันแล้วก็แบ่งให้ข้าพเจ้า พร้อมกับลูกศิษย์คนอื่นๆพากันกินอย่างทั่วหน้า มีอีกเรื่องหนึ่ง นายตโนด บ้านท่าควายจังหวัดสิงห์บุรี เมื่อตอนเป็นเด็ก นายตโนดนี้ก็จะพายเรือให้หลวงพ่อเชยวัดท่าควายเนี่ยท่านนั่ง แล้วก็ได้เล่าให้ลูกหลานฟังว่า ครั้งหนึ่ง กูพายเรือให้หลวงพ่อท่านออกไปบิณฑบาต ขณะที่พายเรืออยู่นั่นเองก็ได้มีเสียงดังหึงหึงอยู่เหนือศีรษะของกูและหลวงพ่อเชย หลวงพ่อท่านก็ถลึงตามองขณะที่กูเนี่ยกำลังจะเอ่ยปากถาม ก็ต้องสงบปากลงเพราะว่ากำลังเห็นท่านกำลังภาวนาอยู่ครู่หนึ่ง สักพักใหญ่ ท่านก็กวักน้ำในแม่น้ำสาดไปเหนือศีรษะของท่าน ก็ได้มีเสียงดังตุ๊บเรือสั่นสะเทือนทั้งลำหัวหมูย่อมย่อมตกลงมากลางเรือ หลวงพ่อเอาน้ำในแม่น้ำกวักขึ้นมารดหัวหมู แล้วก็บอกกับกูว่า มันหมดฤทธิ์แล้ว เดี๋ยวแวะบ้านหลังโน้น เองก็เอาทิ้งน้ำไปเสีย มันทำอะไรข้าไม่ได้หรอก ดีนะว่าที่เองไม่แหกปากทักมันไป ไม่เช่นนั้นกูอดเพลแน่เพราะว่าต้องไปรักษาเอง พอตกกลางคืน คราวนี้มันมาอีก แต่เป็นนกตัวใหญ่ ได้ยินเสียงมันกระพือปีกชนข้างกุฏิชนหลังคาบ้าง แต่หลวงพ่อเชยท่านก็นั่งภาวนา และพอได้กำหนด ท่านก็เอาไม้ไผ่ปลายแหลม ที่เหลามาไว้ในมือ แล้วเอาปลายแหลมแทงขึ้นไปบนอากาศเหนือศีรษะของท่าน ได้ยินเสียงนกร้องเหมือนเจ็บปวดทรมาน แล้วมันก็บินหนีจากไป ตอนเช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากหลวงพ่อเชยท่านฉันเช้าเสร็จแล้ว ก็มีคนหามคนเจ็บขึ้นจากเรือ แล้วก็เอามาวางไว้ที่ชานกุฏิของหลวงพ่อ ร่างนั้นนอนไม่ได้สติ ท้องบวมเขียวคล้ำ คนที่มาก็กราบหลวงพ่อกราบแล้วกราบอีก จึงเรียนกับหลวงพ่อว่า พ่อผมเองขอรับ แกมีอาชีพเล่นคุณไสย แกทำคุณไสยใส่คนหลายรายแล้ว แล้วหลวงพ่อก็เป็นคนรักษาให้ แกไม่ได้ของกำนัน แกก็เลยแค้นหลวงพ่อ เอาหัวหมูเสกไปทำร้ายหลวงพ่อตอนเช้า แต่หลวงพ่อก็แก้ได้ กลางคืนก็เล่นงานหลวงพ่ออีก แต่คราวนี้พลาด ของกลับย้อนมาเข้าตัวแกเมื่อตอนดึก พวกผมรอจนเช้าเพื่อมาขอความเมตตาจากหลวงพ่อ ขอให้หลวงพ่อช่วยแก้ไขด้วยขอรับ หลวงพ่อท่านก็บอกว่า กรรมของเขาเองนั่นแหละ ข้าไม่ได้ทำอะไรเลย มันกลับไปหาตัวเขาละ ข้าจะช่วยเอง แต่ข้าขอเองอย่างหนึ่ง เมื่อมันหายแล้ว ให้มันเลิกอาชีพนี้เสีย เพราะหากมันไปทำบาปขึ้นมาอีก แม้มันไม่ได้ทำกับตัวข้า แต่หากของย้อนเข้าตัวมัน ก็อย่าหามาที่นี่อีกนะ ข้าจะไม่แก้ให้ ข้าเตือนแล้วนะ พอหลวงพ่อท่านกล่าวจบ หลวงพ่อเชยท่านก็ทำน้ำมนต์ แล้วก็ให้งัดปาก เอาน้ำมนต์นี่กรอกปากคนไข้ พอคนไข้ได้กินน้ำมนต์ก็ถึงกับอาเจียนออกมาเป็นเส้นผมหลายกระจุก พร้อมกับกระดูกผี หลังจากนั้นอาการก็ดีขึ้นเป็นปกติ แล้วหลวงพ่อเชยท่านก็ให้ศีล แล้วก็ให้ชายผู้นั้นรับปาก ให้เลิกทำอาชีพนี้เสีย ซึ่งชายผู้นั้นก็รับปาก แล้วก็ได้เลิกทำอาชีพคุณไสยตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เรื่องต่อมาหลวงพ่อพิน วัดบางหัวเสือ ท่านได้เมตตาเล่าให้ลูกศิษย์ฟังว่า ท่านได้ไปธุดงค์แถบจังหวัดสุรินทร์ ได้ไปปักกรดอยู่ท้ายหมู่บ้านสวย แล้วพวกสวยก็พากันเอาภัตตาหารมาถวายท่าน พอท่านเอาน้ำมนต์ประพรมลงไปกับอาหารเหล่านั้น อาหารเหล่านั้นก็กลายเป็นหนาม เป็นเส้นผม แล้วก็มีหนอนอยู่หลายชาม ที่ไม่มีเลยก็มี ท่านก็เลยเลือกฉันที่ไม่มี พอฉันเสร็จแล้ว พวกส่วยก็บอกว่า นิมนต์หลวงพ่อมานั่งบนหนังควายแผ่นใหญ่นี้เถิด จะได้ถวายของหวาน ท่านก็บอกกับศิษย์ว่า ฉันรู้ว่ามันกำลังลองดี แต่ฉันก็มีครูบาอาจารย์เหมือนกัน ก็เลยไปนั่งบนหนังควายแผ่นใหญ่แผ่นนั้น ฉันก็ได้นั่งลงบนหนังควายแผ่นนั้น พอฉันนั่งลงเสร็จ มันก็ถวายภัตตาหารหวาน ฉันก็ฉันของฉันไป เหลือบดูแผ่นหนังที่รองนั่ง มันก็เริ่มหดเข้ามาเรื่อยๆ หดเข้ามาเรื่อยๆจนถึงเข่าของฉัน ฉันจึงภาวนาเพื่อป้องกัน หนังนั้นมันก็คลี่ออก แล้วก็หดเข้ามาอีก มันเป็นอยู่อย่างนั้น ฉันเข้าใจ ก็เลยลุกขึ้น แล้วเอาเท้าเนี่ยเหยียบแผ่นหนังนั้นไว้ แผ่นหนังนั้นจึงหยุด ไม่หดเข้ามาอีก และกลับกลายเป็นแผ่นหนังธรรมดา หลังจากนั้นพวกมันก็ก้มลงกราบฉัน แล้วก็บอกกับฉันว่า หลวงตา หลวงตาก็มีดีเหมือนกันนี่ นับถือนับถือ หลายองค์มาที่เนี่ย เอาชีวิตมาทิ้งไว้ก็เยอะ หลายองค์ไม่มีวิชาอาคม แล้วออกธุดงค์ถูกเสือกัดตายก็มี และบางองค์ที่ตาย ก็ตายเพราะพวกผมนี่แหละเล่นเอาจนตาย